เออเขียนี่โลกมันมาถือกับรถอาจารย์เนี่ย
มาถึงเลขรถเลย
อืม
เลข
ล้านเปอร์เซ็นต์
สาวน้อยมาตามปู
โอ้จะร้อนน้ำพอใส่แค่ฮ้อน
ครับผมโอ้อากาศหลังจากหนาวไปแล้วก็ร้อนทันทีเราปูเนาะ
อืม มันปรับพอท่านในร่างกายก็ตรงเนาะมีไข่มีหนาวได้
ครับปู
มีไข่มีหนาว
อากาศมันเปลี่ยนแปลงเนาะปูเนาะ
อืมอืม
ปูเป็นยังไงปูได้รถไฟปู
เขา อ่าแล้วก็ไม่เขาเอายืมเขามาใส่ ยืมเขามาใส่ให้ FC ซอยขอบิณฑบาตกับ FC ล่ะ
ครับผม เพิ่น
ได้หลายปะฝากว่าอะไรปะ
เพิ่นเอามาถวายบ่ปู
เออว่าถวายกับแมนเพราะถวายเพราะว่า
ถวายกับแม่นซื้อกับแม่น
เศร้าหา เออสอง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 หมื่นห้า
โอ้
ชื่อเลย
โอ้คันนี้ราคาสองหมื่นห้า
เนี่ย
ได้ได้มาเมื่อไหร่ปู
ได้มาเลยสามหมื่นเนี่ยสามสี่หมื่นสามสี่หมื่นนี่เนี่ย
สามมื้อ โอ้ยปูทะเบียนยังปู
แปดหนึ่งแปดล้านเปอร์เซ็นต์
แปดหนึ่งแปด
อืม
สามตัว
อ๋อ
โอ้ทะเบียนแปดหนึ่งแปดรถใหม่ของปูแล้วครับไปที่ครับผม
ล้านเปอร์ หกตัวอีกเดี๋ยวสิบอกแล้วไหมแปดหนึ่งแปดซื้อไว้แล้วเนี่ยฟันดี
แปด แปด ฝันดีป่ะปู
วิ่ง วิ่งแปด ล้านเปอร์เซ็นต์
วิ่งแปดล้านเปอร์เซ็นต์
ล้างวิ่งหก ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
อืม เอาล่างวิ่งหกกำลังล่างและบนเออล่างและบนละเหมือนกันเอาวิ่งหกล่างวิ่งหก
ล่างวิ่งหกนะ ล่างวิ่งหก
อืมล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์
หกหนึ่งเลขล่าง
ล้านเปอร์เซ็นต์วิ่งหก
ครับปู บ่ตรงกับเลขผมบ่
อืม ตัวได้ก็พวก
หกหนึ่งเลขล่าง
หกหนึ่งล่าง
อืม
ฝันดีวะที่ปู ตั้งแต่ได้รถคันนี้มา
อืม ให้ไปเลยหกตัวมัน เนี่ยไปหกตัวเลยซื้อไว้แล้วสิบสองล้านแล้วเนี่ย
โอ้ซื้อสิบสองวันแล้ว
เออฝันดีอ่ะ
ตัวไหนปูหกตัว
หกตัวสองหกสาม
สองหกสามแปดหนึ่งแปด
อืม เอาเลยซื้อไว้แล้ว ที่สองใบทำไมต้องไม่มา เด็กที่นี่คนตายเลยนะ มาเขียเลยนะ
หก เรียกมะเขือ
เออเขียนี่โลกมันมาถือกับรถอาจารย์เนี่ย
มาถึงเลขรถเลย
อืม
เลขสามตัวคือแปดหนึ่งแปด
อ่า
ตัดตัดสองหางก็มีสองหกสามกับแปดหนึ่งแปด
เออเอาเนี่ยหกสาม สองทาง
สองสองหางหกสาม
อืมกับแปดแปด
แปดแปด
อืม แปดหนึ่งแต่ตัว
แปดหนึ่ง
อืม หกสามนั่น
หกสาม
แค่นั้นละ กับแปดแปด
แปดแปด
แค่นั้นละ วิ่งแบบว่าล้านไปเออล้านอันนี้เลยต่อกัน
อันนี้ก็วิ่ง
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์วิ่งหก วิ่งแปด วิ่งหก
สิบเจ็ด สิบเจ็ดนั่นมันล่าง
สิบเจ็ดนำ
อืม มันขืนครับมันขืนมันลงแค่นั้นละ ตัวรอง
โอ้
หัวขึ้นหัวลงบอกเขาตัวนี้
ครับ
แม่นปะ
ครับผม
อืมเอา ว่า ตัวละล้าน อืม อืม
กันไว้คือสิบเจ็ด
แม่น
เอาหัวขึ้นคือเก้าหนึ่ง
พวกนี้ตัวละล้านหมดละ อืม
อันไหนปูตัวละล้าน
เนี่ย
ยังคือตัวละล้านปู
อืมตัวนี้ ตัวนี้ สองตัวเนี่ยเอาตัวได้ก็ได้
สองตัวนี้
อืม เอาแปด
แปดหนึ่งกับหกสามนี่
เออ
ตัวไหนก็ได้วะที่
ตัวได้ก็ได้คือกันหมด
ล้านเปอร์เซ็นต์หมดปู
ล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ตัวนี้ไปหาจับลอตเตอรี่เลย
อันแปดหกตัวนี่
เออเออ เดี๋ยวเสียเบิ้งเลย นี่ดี
ซื้อมาแล้ว
ถึงมาแล้วโอ้ยไปเห็นเขาโยงให้ได้ครบแบบว่านั่นแหละ
ครับ
มันมันตรงกับเลขบักเขียวคนตายไหม
เลขบักเขือคนตายนี่
เออ
หกสาม
สองหกสาม
สองหกสาม
ของทะเบียนของการสามแปด หนึ่งแปด
โอ้ทะเบียนรถคันใหม่นี่คือแปดหนึ่งแปด
เออ สาม แปดหนึ่งแปดวันนี้โลกนี้มันน่ะสองหกสามคือกัน
โอ้
โอ้ล่ะ เออคุณ เออ เนี่ย โอ้คนหัวลุก ฝันดี
ครับผม
จึ๊ก ว่าสิบสองล้านโอ้คนหัวลุก
โอ้ได้
ฝากบ่
สิบสองล้านเลย
อ่าเอาไปเลย กินไปเลย
ครับผม สำหรับเลขหกตัวนี่
เออแม่นมันครบบ่ครบของตัวบ่เด้อคือกันเบิดเนี่ย
ครับผม
ครับผมตัวท่านเห็นแบบนี้ เขาจำให้มามีบ่แปดหนึ่งแปดแม่งบัดนี้ เลขข้างหน้าสองหกสามมีบ่ โอ้ยมันกระตรงกันมีใบเดียวพอดีมีสองใบพอดีนะ
เอาเลยมันบ่ปู
เอาเลยเลย
เอาครับพี่ครับปู
ปู่จ่อย
ลอตเตอรี่ไว้นะครับเด้อ
หลวงปู่จ่อยกกค้อ
ครับผมขั้นออกตัวนี้มาปูว่าสิบสองล้านมาหาปูรวดประทันอยู่วัดครับพี่ครับผม
อู้งามขนาดนี้
เออ
เอาเลยเรียนเลยหาเลยคันว่าได้ตียาดิ
สองหกแปดแปดหนึ่งแปดเลขทะเบียนรถปู่คือแปดหนึ่งแปด แต่ว่าเลขเอ่อบักเขือคนตายสองเออหกสามครับ อืม
มาตรงกับรถอีก
มาตรงกับเลขรถอีกก็เลยได้เป็นหกตัวสันว่าเข้ากันพอดีเลย
โอ้คนเล่นหลาย คนเล่นหลายเลยคนเล่นหลาย
ครับผม โอ้ครับผมแม่นปู่
เล่นงามเลยดิ เล่นงามเลยดิวัน เกิดแปดสองหนใช่ไหมอาจารย์เปิดเกิดแปดสองหนใช่ปะ
โอ้
เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวปะ
เออ
หนึ่งเข้ามาอย่าง
เออ
ว่า มันจะหาเลยบ่
ครับ
<laughs> เอาใช่เลยบ่ต้องฝันเลยนี่แหละฝันตัวจริงเลยเนี่ย
ครับผม ดีพอดีปู่กำลังสิเฮ็ดศาลาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมกำลังขึ้นโครงศาลาอยู่
เนี่ยเลย
มีโชคมีหมานมาร่วมบุญนำกันครับ
เลยซื้อหนึ่งเลยมัน
เอฟซี ครับผม
หาหนึ่งหนึ่ง
ได้ร่วมบุญนำกันกับปู่จ่อยกกค้อครับกับวัดพระบวชใหม่นี่นะครับ เอฟ ซี ครับ
เข้าหลายบ่คนหลายหลายบ่
อันพูน
อ่า จำไม่ได้มันโดนแล้ว
เออ
แต่ว่าเขาละที่ว่าเขาละ
สามตัวนี้ แปดหนึ่งแปดนี่เป็นเลขทะเบียนรถปู่มาไหม
แม่น สี ที่เลือดหมูเนาะ
เออครับผมสีแดงเลือดหมูนะครับ เอฟ ซี ครับผม เขามาเขา
ว่าวันเกิดอาจารย์เออเกิด เกิดแปดสองหนด้วย
โอ้
วันที่ยี่สิบเอ็ดเด็ก
วันที่ยี่สิบเอ็ดเกิดแปดสองหน
อ่า
เลขอยู่ในนี่หมดเลย
แม่นหมด
โอ้
เอาเลยฝันดีดีเด้คนฝันเจียวหลาย
เออ
เอาเถอะขนขาลุกยำยำ โอ้
ครับผมเห็นว่าขนลุกยาบๆเลย
อืม นี่
ตั้งแต่ตั้งแต่ซื้อลอตเตอรี่อันนี้มานี่ปู่ฝันดีตลอดเลย
นี่เลย โอ้ฝันอะไรมาอะไรนั่นโอ้ฝันว่าคนตีมันนั่นโอ้มันงามคนคนฝันเจียวหลาย
โอ้คนฝันเกี่ยวไร
นะ
ปู่สิโชคปานนี้แหละบ่
วันนี้แต่คนเดียวเอาอีห้องมาให้พระก็อยากเขามาหามันมีแต่คนอยากเขามาหาเด้ส่วนดี นะ
อ่ารถคันนี้ปู่บ่ทันได้จ่ายมันบ่
บ่
เท่าไหร่ก็ปู่จักหมื่นก่อน
สองห้า
สองหมื่นห้าพันบาท
บ่ดอกที่หา
เออครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่า เอ่อ
ทะเบียนงาม
ทะเบียนรถของปู่กับแปดหนึ่งแปด
สามตัวเลยเด้
สามแปด
สามตัวเลยคนยัน
สามแปดหนึ่งแปด
เออ
โอ้ครับผมสี่ตัวสามแปดหนึ่งแปดนะครับด้วยที่ผมเอ่อครับผู้ใดมีโชคมีหมานผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพซื้อรถให้ถวายปู่คือสองหมื่นห้าพันบาทราคา
นั่นครับผม ขอบิณฑบาต เอฟ ซี
ครับผม
เมืองนอก
ครับก็อย่างว่าพอขั้นในจ่ายเงินครับอยู่ซี่กับผมเพิ่นเอารถมาให้ก่อน เอารถมาให้ใส่ก่อนว่าซั่นได้เงินเลขแล้วค่อยไปจ่ายว่าซั่นว่า <laughs> ครับอยู่ที่ครับผมโชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับอยู่ที่ครับผม ปู่ให้มาเนาะครับเนาะ
หกตัวเลย
หกตัว
หา
ครับ
เขาไม่เคยถือเด้ก็เคยถือแต่หกตัวนะ
เอาแต่ละคือบ่เนาะเดี๋ยว
คือว่า อ๋อก็ปิดไว้เนาะ
ครับผม เห็นน้ำกันหมดบ่น้อย เอฟ ซี เนาะ หกตัวสองหกสามแปดหนึ่งแปดครับพี่ซีครับผม
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเลยว่าสันปัวครับเนาะ
วิ่งวิ่งวิ่งแปดห้าล้าน
เออ
อ่า
โอ้วิ่งแปดนี่ห้าล้านเปอร์เซ็นต์ว่าสันครับพี่ซีผม
ล่างวิ่งหก
ครับผม ล่างวิ่งหก นะครับ
เท่ากันหมด
หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดกับเก้าหกหนึ่งเก้าหนึ่งเอาหัวขึ้นหัวลงครับพี่ผมกลับไปเห็นเบิด อ่าสองตัวตัดออกมีหนึ่งแปดหกแปดแล้วก็แปดแปดว่าสันปูว่า ครับ
ง่ายหรอกเลยเป็นไง
แคปหน้าจอไว้ครับพี่ครับผม แนวทางของปู่จ่อยกกค้อครับ มือนี้ โชคหมานลำด้วยนะครับด้วยสิผมเพราะว่าปู่เพิ่งได้รถใหม่มาสามมือว่าสันว่า ผู้ใดอยากเป็นเอฟเอ่ออยากเป็นเจ้าภาพรถใหม่กับปู่เนาะครับเนาะ ตัวเน้นๆของปู่คือแปดหนึ่งกับหกสามครับพี่เชครับผมบนนะครับนะ ส่วนเลขล่างหกหนึ่งกับหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งนี่คือเอาหัวขึ้นหัวลงให้ซื้อครับพี่เชครับผม โชคมานลำด้วยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมว่าเศรษฐีนี่จะเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ
จับไว้
ขอ
รางวัลที่หนึ่ง
ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับผม